โอเคครับคนดูก็กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ดูทุกคนด้วยนะครับและนี่ก็จะเป็นกิจกรรมแพ็กศิลาโลหิต
แอสใจงามหัวใจชั้นหนึ่งขอบ
ก็มาดูกันกับกิจกรรมนี้ว่าพี่ปายจะหมดเท่าไหร่นะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมเล่น10เลยผมจะกด10เลย มาดิ
The bitter cold
แบบทีเดียวและแบบออกเลยฮะมันเป็นอย่างนี้เหรออุ้ยเท่ว่ะมองว่าเกลือแน่นอนเอาละครับผมไปต่อครับผมบึ๊บ
power.
ไม่มีอะไร ไปครับผมครั้งที่3เขาบอกว่าครั้งที่ 3ได้
เรนนี่ชอบแมวหัวใจชั้นหนึ่งขอบคุณครับ
เอ้า GM แก ด่วนนะเนี่ย
Bitter cold gave me the power to seize inner visions.
โอ้โหดูดิครับคนดู2อันแล้วคนดูผมได้2อันแล้วนี่คือแบบมันไม่ลุ้นเหมือนเมื่อก่อนนะที่มันวิ่ง นะฮะคนดูไป สู้ต่อไป ถ้าเราจะได้เนี่ยมันจะขึ้นสั่นนะครับคนดูถ้าเราได้โทเค็นอ่ะโทรศัพท์เราจะสั่นคลึกเทคนิคในการดูนะครับผม
ไม่บอกไม่ต้องรู้ thank you เด้อ
รอบนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวผมจะบอกนะว่ารอบไหนได้ รอบนี้ผมก็ไม่ได้ น่ะเห็นไหม เนี่ยดูนะ รอบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยเห็นปะไป ไม่ได้เหมือนเดิม โอ้โห ไม่ได้เหมือนเดิมถ้ามันได้โทเค็นอ่ะมันจะขึ้นสั่นนะน้องๆนะ อ๋อมันมีอันดับด้วยนะดูนะว่าพี่ปายจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ เกม Free Fire อุ้ย ได้แล้วได้แล้ว
Cold gave me the power to seize inner vision.
นี่ได้มาอีก1โทเค็นตอนนี้พี่ปายได้3ใน5แล้วตอนนี้เหลือ 5,600 เพชรแล้วนะ <laughs> ก็โหดอยู่นะผมมองว่าโหดนะ ถ้าเราได้โทเค็นอ่ะมันจะสั่นไว้คอนโด ลุยต่อ เป็นไง9เหรอ ประมาณ 4,500 แน่ไม่รู้ว่าใครคอมเมนต์ใกล้เคียงก็รับไป ไปลุยต่อ เอาดิ เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่า เราจะต้องไม่เกลือดิวะเจม โอ้โห โอ้ย
The bitter cold gave me the power to seize inner visions.
ได้แล้ว เว้ย โอ้โหมันไม่มีแบบว่าการันตีที่แบบว่าได้ของเลยเหรอครับคุณโด ฮะ
องศาฟาเรนไฮต์ thank you เด้อ
ไม่มาเล ยแบบหมดน้อยๆหน่อยได้ไหมอ่ะ ครึ่งๆได้ไหมครับขอครึ่งๆได้ไหม ขอครึ่งๆได้ไหมอ่ะอยากได้ครึ่งๆอยากโดนครึ่งๆก็พอแล้ว โอ้โห เจ็บว่ะคนดู โอ้โห
The thin cold gave me the power to seize inner vision.
โอเค ได้แล้วครับมันโด เหมากี่เพชรอ่ะ ถือว่าพี่ปายไม่ถึง 4,000 เพชรแน่นอน ผมบอกเลย ตรงนี้ โอเคนะมาดูกับแพ็กศิลาโลหิตนะครับพี่ปายหมดไป
ณัฐวุฒิ
3,761 เพชรนะฮะ ก็สำหรับพี่ปายถือว่าไม่ได้เจ็บจนถึงคนดูบอก 4,000 5,000 6,000 ไม่ถึงนะครับกดรับทั้งหมดเลยครับผม รับของก่อน รับของก่อน รับของก่อนนะครับ
กฤตนัยปู่ลัว thank you เด้อ
ใครที่โดนหนักกว่าพี่ปายก็ ต้องทำใจแล้วกันนะฮะคอนโดต้องทำใจนะ อุ้ย อันดับที่อะไร 18529 โห เลขใกล้ตัวพี่มากเลยเลขพวกนี้ 18529 เนี่ย นะฮะ โอเค ชุดก็จะประมาณนี้นะมันดูเดี๋ยววันนี้พี่
Don't blink. The show's about to begin.
ปายจะเอาชุดแพ็กศิลาเนี่ยโลหิตเนี่ยไปดันแต้มดูดีว่าจะเท่จะตึงขนาดไหนนะฮะคอนโด